วัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น Free Fire กันนะครับ อันนี้ผมเล่น rank กันนะครับ มาดูกันว่าผมจะได้ที่เท่าไหร่นะครับ ผมจะไม่จับซองเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ลงที่บอกคนบอกค น โคตรไกล
I hope this battle is as real as it feels. I've been tricked before.
ถึงไหมทุกคน ผมว่าน่าจะไม่ถึงนะ ไกลมากเลยบอกคุณ เฮ้ยเฮ้ยโอเคถึง ยังถึงอยู่ Yes ผมไม่ค่อยสบายนะ ผมไอ ปืนชาร์จ อย่างสวยเลยพี่ ผมทั้งไอทั้งเสียงเปลี่ยนเลย ยิ่งไอผมยิ่งเสียงเปลี่ยนนะทุกคน เริ่มระแวงแล้ว โอ้ ดีนะชุบอันนี้ยังไม่หมดอ่ะ
Battle is as real as it feels. I've been tricked before.
ยิงไม่โดนเลยสักนัดอ่ะทุกคนนี่ มีคนว่ะ มีปืนถนัดเลย เปลี่ยนเป็นทอมสันดีกว่า ผมชอบเล่นปืนที่มันยิงรัวๆครับทุกคน แต่ MP40 ผมไม่ค่อยชอบเพราะ ยิงรัวก็จริงแต่มันไม่แรง โอ้คุณระเบิด อยู่ไหนวะ โคตรระแวงเลยทุกคน เจอตัวทุกคน โอ้กระสุนปืนไกลผมยังไม่ค่อยมีเลย จะได้ไม่ต้องซื้อสโคปสิ เมื่อกี้ผมเจอตัวอยู่แถวแถวตู้อ่ะคุณ กระเป๋าเต็ม ลืมทิ้งกระสุนอันนี้เลย SVD ว่ะ ที่นี่เคยเกิดการปะทะกัน มีตัวอยู่ไหนมีตัว เจ็บหนักเลย ดีนะเมื่อกี้เขาไอเนี่ยเขายิงไม่โดนอ่ะ โอเค ระวัง แตก ด้วยสกา3ดีนะเมื่อกี้ผมตั้งไอวอลทันนะทุกคนไม่งั้นผมได้ตายแน่ ผมก็อาจจะไม่พูดอะไรนะโอ้ชิบหายเลยไง ชิบหายเลยไง เกือบตายเลยทุกคน เครื่องดีดเครื่องดีด โอ้ไม่โดนอ่ะ ไปล้อดักวงดีกว่า <coughs> ทุกคนดูเหรียญ อยู่ที่เมืองนี้สินะ เฮ้ยมีคนแคมป์มีคนแคมป์ ตู้ ตู้มันอยู่ข้างล่าง ไหวไหม ทุกคนผมโดนลุม ไอ้สองตัวนี้แม่งลุมผมโอ้ตายเลยตายเลยแม่ง ผมจะเล่นปิดท้ายด้วยหมาป่านะครับ รับบัตรดี เอ้ยหมาป่าหมาป่า ขอเลือก ของดีอะครับของดีอะครับ ปืนถนัดผมเลย ขอบคุณที่มี ปืนถนัดผมเลย อ่ะย่ออะไรครับย่ออะไรครับย่อเดี๋ยวบิดเดี๋ยวบิด เขาจะบิดผม คิดไม่สู้ผมก็ต้องสู้ สไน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 ส UMP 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 มามามาปืนถนัดผมเลยนะ ผมปืนถนัดผมเลยนะ ชิคเก้ตายตาย หัวแตก วิ่งอย่างเร็วอะ นี่คือเซต skill ผมนะครับ ประกอบไปด้วยนกแล้วก็ skill อันเนี้ย ดวง ที่ทำให้ทุกคนจะดูเรา แล้วก็ skill ลูน่าแล้วก็ skill ดาชานะครับ แล้วก็โคโดโน โอ้ยโอ้สินะโม ผมตึงไหมครับ ผมตึงมาก อย่างตึงเลยอ่ะ 4-0 เนาะ ปิดท้ายสไน อ้าวผมชนะแล้วมันตายแล้วนะทุกคนดู ตายแล้วผมชนะ เย็ดเย็ด
That's right. I'm the
อย่างตึงเลยเนี่ยชนะ 4-5-0 อันนี้ clan ผมใคร อันนี้ clan เพื่อนผมใครจะเข้ามาก็เข้าได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ อันนี้มี skin ปืนถาวรเต็มเลย อ๋อเป็นกล่อง อันนี้ clan เพื่อนผมนะครับ หัวหน้า clan ก็คือนี่ คีมาทอช คีมาทอชกับคีมาบริการ นี่ clan ก็จะเวล2นะครับ ใครจะเข้า clan เพื่อนผมก็เข้ามาได้นะ นี่ เวล2ครึ่ง นี่นะครับ บ๊ายบาย